ไงฮะพี่เอิร์ธไงเด ไงเอิร์ธเฮ้ใครวะไอเดแฟนมึงเหรอเออไม่ใช่ฮะนะพี่เบลเบลเหรอโอ้โหม่วงอลามมาเชียว แหมเอิร์ธแค่ย้อมผมแค่นี้ก็จำไม่ได้แล้วเหรอเฮ้ยเหนื่อยใจกับแกจริงๆโอ้โหเอาสักกูจำแทบไม่ได้เลยแฮะเออแต่ก็ช่างแม่งเถอะ เฮ้ย เออเบลวันนี้มีคดีไหม คดีเหรอวันนี้ไม่มีเลยอ่ะต้องรอดูก่อนอ่ะอ๋อโอเคเออไอเดผบเข้ามาวันไหนวะเขาบอกว่าเขาจะมาอาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์หน้าเหรอโอเค เฮ้ยทำงานทำงานอุตส่าห์ดองเอกสารไว้ตั้งเยอะโอ้โหไม่มีกี่เล่มวะเนี่ยโอ้โหหกเล่ม โคตรเยอะเบลช่วยทำหน่อยดิเฮ้ยงานใครงานมาสิวะเอ้ยก็ได้ เฮ้ยทำก็ทำโหแม่งโคตรเยอะ เฮ้ย อืมอืม เออมาถึงแล้วนี่เหรอวัดที่รวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยอืม ดูจากทรงแล้วคงไม่มีคนแล้วก็ไม่มีพระสักองค์อยู่ด้วย โอเคแค่นี้ก็หวานหมูเช็คก่อนอุปกรณ์พร้อมใจพร้อมเราปล้นได้โอเคได้เวลาปล้นแล้วเอาล่ะฮึบ ฮึบโอ้ยแม่งล็อกเหรอวะโอ้โหล็อกจริงด้วยเออได้เวลางัดฮึบเปิดดิเฮ้ยเปิดเออเออเออโอ้กว่าจะเปิดได้ โอ้ในนี้มีอะไรให้น่าปล้นไหมเนี่ย อืมความจริงอยากจะเอาพระพุทธรูปไปนั่นแหละแต่แม่งโคตรหนักเลยแถมเอามอไซค์มาด้วยโอเค ตรงนี้มีไหมหลังพระพุทธรูปมีไหมไม่มีเฮ้ยอะไรดำๆอยู่ตรงนี้งั้นก็ลองขุดหน่อยแล้วกันโอ้แจ็คพอต กล่องอะไรวะเนี่ยดำๆเนี่ยซีซ่อนไว้เนี่ยโอเค ฮึบโอ้โห แม่งล็อกไว้ซะด้วยเออเออเออโอ้ เออแม่งแข็งจังวะมึงทำมาจากไวเบเนียมใช่ไหมเนี่ยเออเออ เราเปิดเรางัดตรงไหนดิ โอ้ ของโคตรดี เอาละกูรวยแล้ว แน่เวลาเป็นเศรษฐีรีบไปก่อนดีกว่าก่อนที่จะมีคนมาเห็นชึบ โอเคฮึบ เอาละมองซ้ายมองขวาไม่มีใช่ไหมงั้นลองไปหลังเมนดิเห็นเขาบอกว่าหลังเมนอ่ะมีเงินเยอะโอเค อืม ชิบหายแล้วไง พระอาจารย์ไม่อยู่แค่วันเดียวแม่งมีโจรมาปล้นแล้วเหรอเอาไงดีวะเนี่ยถ้าพระอาจารย์กลับมานี่โดนบ่นหูชาแน่เลย โทรหาตำรวจก่อนแล้วกัน ติดซี่ติดติดติด ฮัลโหลครับ เฮ้ยในที่สุดก็ทำเสร็จสักทีเฮ้ย อุตส่าห์ทำมาตั้งนานโอเคเออฮัลโหลค่ะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะอะไรนะมีคนมาปล้นวัดเหรอคะโอเคค่ะมันมากี่คนคะอ๋อคนเดียวค่ะ ขอให้ใครเดี๋ยวพวกเราจะรีบไปเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ เฮ้อ มีอะไรเบลแย่แล้วมีโจรมาปล้นวัดฮะโจรปล้นวัด โอ้โหนี่มึงไม่กลัวบาปเลยใช่ไหมเนี่ยมึงไปปล้นวัดเนี่ย แล้วโจรมีกี่คนวะคนเดียวโอเคสวย แล้วเขาได้บอกที่อยู่มาไหมบอกโอเค ไอเดเฝ้าที่นี่ไว้เดี๋ยวจะไปจับโจรแป๊บได้เลยครับพี่เอิร์ธ เฮ้ยไอเบลตามมา เออได้ขึ้นมาขึ้นมาเออบอกทางด้วยโอเค เอานี่ จี พี เอส เออมาดูดิโอ้โหใกล้ๆแค่นี้เอง เอาละ เอาละถึงแล้วเอิร์ธนี่เหรอโอ้โห เหมือนว่าในข่าวเป้เลยที่บอกว่ารวยๆอ่ะโอเค ฮึบโอเคจอดรถก่อนแล้วกันชึบ โอเคเตรียมปืนให้พร้อม ชึบ นี่เหรอมอไซค์โจรเนี่ยโอเคฮึบเออคุณตำรวจฮะคุณตำรวจเฮ้ยใครเรียกวะผมอยู่นี่ฮะตรงศาลาเอาหนุ่ม วันนี้ฮะคุณตำรวจเออสวัสดี ผมใช่ไหมเนี่ยที่แจ้งความเนี่ยใช่ฮะ แล้วมันอยู่ไหนโจรอะเห็นมันเดินไปแถวรอบเมนฮะแถวเมนเหรอ โอเคไอเบลมึงไปทางขวากูทางซ้ายโอเคไหมโอเค เออระวังด้วยฮะมันมีอาวุธอาวุธปืนหรืออาวุธระยะประชิดผมก็มองไม่ชัดฮะเห็นว่ามันพกอะไรมาสักอย่างนี่แหละ โอเคไปไอเบล ชุบ เอาล่ะค่อยๆย่อง ชุบ โอเคมันไปทำอะไรถังไอ้แถวหลังเมนวะ หากระดูกเหรอ เออเบลรอให้สัญญาณแล้วไปจับมันเลยนะโอเคได้ เอาล่ะอย่าเสียงดังนะเว้ยเดี๋ยวโจรรู้ตัวเออ โอเคค่อยๆย่องเคยไปโจรมาก่อน ชึบ ชึบโอเคชึบ โอ้กูรวยแล้วเว้ยรวยเดี๋ยวมึงได้รวยต่อในคุกแน่นอน ชึบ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  เอาล่ะสามสองหนึ่งหยุดนี่คือเจ้าที่ตำรวจเฮ้ยตำรวจหยุดนะ แกถูกจับแล้วล่ะเอ้ยชิบหายแล้วไง เอออย่าเข้ามานะคุณตำรวจผมมีอาวุธนะ ไม่มีอาวุธด้วยเอ้ยยอมดีๆกว่านะ ไม่ยอมนี่ยิงนะเว้ยเฮ้ยคุณตำรวจไม่กล้ายิงผมหรอก เอ้ยเอ้ยยิงขู่เลยเหรอเออเออใจเย็นเดี๋ยวมันโดนตัวเออกูรู้ เฮ้ยยอมดีๆไหม ไม่ยอมอ่าไม่ยอมต้องให้ใช้ไม้แข็งได้ ได้เจอ ยอมยังเฮ้ย อาร์ พี จี เฮ้ย ยอมยังเออยอมแล้วครับคุณตำรวจผมยอมแล้วอย่ายิงเออเปียวมาจากไหนน่ะอ๋อเปียวของผบมันอ่ะฮะของผบเหรอใช่ยอมยังไอ้โจรเออยอมแล้วครับอย่าอย่าอย่ายิงผมเออเก็บแป๊บเดี๋ยวแม่งบึ้มวัดเอา ถามหน่อยเถอะทำไมต้องมาปล้นวัดด้วยเนี่ยก็ผมตกงานอ่ะไม่มีงานทำอ่ะ อ๋อตกงานแล้วถามหน่อยเถอะทำไมต้องมาปล้นวัดด้วยก็ผมเห็นในทีวีอ่ะเห็นบอกว่าวัดเนี้ยมันรวยจัดอ่ะผมก็เลยมาปล้นอ๋ออย่างนี้นี่เองอืมเข้าใจแล้ว เอาไงดี เบล แต่ว่าเขาทำผิดนะเขาเขาต้องถูกจับ เออไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่มในคุกอะมีหนมน้าให้กินอยู่หนมน้าเหรอครับใช่ฟรีไหมฟรีดิ เอาละ ไปเข้าคุกชิบหายแล้วโอ้โหไม่เห็นบอกเลยว่าตำรวจมี อาร์ พี จี ไปไอ้เบลเอาข้าวของเนี่ยไปเก็บในวัดนะเออได้ ฮึบ เอารับระวังด้วยมันหนักเออรู้แล้วนะ ไปไอ้หนุ่ม ไปสอนอ เย็นครับคุณตำรวจไม่ต้องรีบกูรีบเออเออไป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 กันนะครับ เออ เดี๋ยวได้แดกลูกปืนแทนข้าวหรอกเอ้ยเออใจเย็น เออรู้ขู่ให้โจรมันกลัวโอ้โหแค่นี้มันก็ขี้แตกตายแล้วมั้งน่ะ เออไปหรือว่าจะกินนี่แทนเออไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ ไป แล้วมอไซค์ผมล่ะยึด ไป เออ ไปดิโอ้ย เฮ้ยมึงไม่กลัวบาปหรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเบลมึงขี่มอไซค์มันตามมาด้วยอ่ะโอเคได้ไป นั่งหลังเอ้ยเดี๋ยวผมนั่งกระบะหลังเองเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวมึงโดดหนีกลางทางไปขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออ เฮ้ย โอเค อืมมึงได้แดกข้าวแดงแน่วันนี้ แม่ช่วยผมด้วยแม่แม่มึงช่วยไม่ได้แล้วล่ะไอ้หนุ่ม